อ่ะ
ใครหลอกทักษิณชินได้แปลว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวอ่านผิดไหม
โอเคโอเค
ใครหลอกทักษิณชินได้
ก็คืออย่างนี้
อ่า
มันคงสืบเนื่องจากแหล่งข่าวกล่าวว่า ลูกๆเมียๆของคุณทักษิณกังวลไม่อยากให้คุณทักษิณกลับบ้านในช่วงกรกฎา
อืม
คมกลัวถูกหลอกเกรงไม่ปลอดภัย
ใครหลอก
ใครหลอก
ใครหลอก ระดับคุณทักษิณใครหลอก
แก่จน แก่ระดับนั้น แก่ระดับนั้นใครหลอกได้
เออใครหลอกได้อะถึงสงสัยเนี่ยใครหลอกได้ระดับไหนถึงจะมาหลอกได้
คือผมว่าคือผมว่า จะใช้คำว่าหลอกก็เห็นจะไม่ใช่ ผมคิดว่ามันอยู่ที่บริบททางการเมือง มันอยู่ที่เงื่อนไขเหตุปัจจัยณขณะนั้น
แล้ว timing ด้วยเนาะจังหวะแต่ละจังหวะ
ๆมันก็คือบริบทณขณะนั้นๆนั่นแหละ
อืม
เงื่อนไขณขณะนั้นๆนั่นแหละกรกฎาที่ ตั้งใจว่าจะกลับเดิมนะเดิมนะมันเป็นห่วงที่กำลังจะมีการโหวตนายก
อืม
กำลังจะมีการโหวตนายกในการโหวตนายกมันต้องมีการต่อรองค่อนข้างจะลงตัว ถูกไหม
ค่ะ
มันธรรมชาติ อะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในที่ประชุมมันเป็นแค่พิธีกรรม เนื้อหาสาระมันจะตกผลึกก่อนการประชุม ถูกไหม
อืม
ทีนี้ไอ้กรกฎาเนี่ยมันเป็นช่วงโหวตนายก ซึ่งฝุ่นมันคลุ้งวันนี้ต้องบอกว่าฝุ่นมันคลุ้ง ดังนั้นสิ่งที่ตั้งใจไว้ ไม่ได้เปลี่ยนความตั้งใจนะ
ค่ะ
ยังอยากจะกลับในช่วงเดือนเกิดของตัวเองนั่นแหละ
แต่บริบทมันหลายอย่าง
แต่
sex factor
ขอเกาะติดสถานการณ์ อีกสักระยะ วันนี้ ไม่ได้ผิดคำพูดวันนี้ตั้งใจจะกลับอยากจะกลับในเดือนเกิด
อืมแล้วยอมมาติดคุกด้วย
แต่ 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 ฝุ่นมันคลุ้งดังนั้นขอดูทีละช็อตทีละช็อต ช็อตสุดท้ายฉากสุดท้ายการตัดสินใจสุดท้ายจะจบอย่างไรรอสักครู่
คุณทักษิณจะเป็นคนตัดสินใจเอง
รอสักครู่
อืม
ผมว่าเที่ยวนี้ไม่ใช่คุณทักษิณคนเดียว
เหรอ
ผมว่าเมียมีส่วนด้วย
ครอบครัว
เผลอๆนะเมียเนี่ยจะมีส่วน
คำเดียวจบ
อย่างน้อยครึ่งหนึ่ง
คำเดียวจบไม่ครึ่งหรอกคำเดียวจบคำคำไหนคำนั้นจบ
เพราะเงินอยู่ในมืออยู่ในมือเมีย
ไม่ทุกสิ่งทุกอย่าง absolutely เอางี้คำเดียวจบอืม
อีกอย่างหนึ่งนะผู้ชายตอนแก่ถ้าเงินมันอยู่ในอยู่ในมือเมีย
คำเดียวจบ
มันต้องจบ
จบ
ไม่จบชีวิตตัวเองก็จบ
บอกแล้วคำเดียวจบคำเดียว
ผู้ชายแก่ๆบางคนน่ะชอบฝากเงินไว้กับเมีย หารู้ไหม ถึงเวลานาทีสำคัญสำคัญเนี่ยคำเดียวต้องจบขืนไม่จบตัวเองก็จบ
อืมเขา
เพราะเงินฝากอยู่กับเมีย
เขาเลือกให้แล้วแล้วเขาเลือกทางที่ดีที่สุดให้เสมออืม
ใช่ ใช่ใช่
อ่ะ
อ่ะต่อต่อ
คิดว่าเพื่อไทยจะ rebrand กลายไปพรรค Neo Conservative โดยผู้ถืออำนาจคุมไหม
คืองี้ สภาพของพรรคเพื่อไทยวันนี้มัน ต้องบอกว่าอยู่บนทางสักสองสามแพร่งนะ ภายในพรรคเพื่อไทยเองก็แตกเป็น สี่ห้า กลุ่ม ไปฟังคนในพรรคเพื่อไทยเขาพูดเขาระบายมันก็สนุก กลุ่มหนึ่งเขาก็บอกว่า เขากลุ่มของนายกปู อีกกลุ่มหนึ่งเขาบอกว่าเขากลุ่ม นายกทักษิณอีกกลุ่มหนึ่งเขาก็บอกว่า เขาเป็นกลุ่มของหญิงอ้อตัวจริงเสียงจริงอีกกลุ่มหนึ่งเขาก็จะบอกว่าเขาเป็นทีมงานของ
อืม
น้องอิง
แล้วเชื่อกลุ่มไหนดี
อีกกลุ่มหนึ่ง
โอ้โหเยอะว่ะ
ก็บอกว่า เนี่ยช่วยงานพี่แดงอยู่นะดังนี้เป็นต้นพี่แดงไม่ถึงเจ๊แดงนะไม่ใช่แดงพี่ชัยนะ
ค่ะ
อะไรประมาณนี้คือสภาพสภาพการนำที่แท้จริงเนี่ย ไม่รู้ใครนำ รู้ว่าหน้าสิ่วหน้าขวานหรือที่เด็ดที่ขาดถ้าทักษิณหรือถ้าหญิงอ้อทุบโต๊ะเปรี้ยงมันก็จบได้แต่จบบนบนบนอะไรล่ะโดยบนสภาพที่ข้างล่างนะมันแตกเป็นเสียงเสียงเสียงนะ วันนี้เอายกตัวอย่างง่ายๆทีมงาน ทางด้านโซเชียลมีเดีย นักรบทีมกองทัพออนไลน์ของ เพื่อไทยอ่ะเชื่อไหมมีมีห้าทีม
โอ้โหเหรอ ห้าทีม
แต่แต่ละทีมไม่ได้ขึ้นตรงต่อกันเลยนะ
อิสระเขาเรียกว่าเป็นรัฐอิสระ
คือทั้งห้าทีมทั้งห้าทั้งห้าเหล่าทัพทั้งห้าเหล่าทัพ
บิ๊กทุก เขาคิดเขาเขาก็บิ๊กอ่ะ
อ้าวก็นี่ไงนี่ก็ทีมงานองค์อิงนี่ก็ทีมงานองค์อิงนี่ก็ทีมงานพรรค
เขาบิ๊กอ่ะเขาบิ๊กอ่ะเขาบิ๊กอ่ะ ก็เขาบิ๊ก ก็เขาบิ๊ก
นี่ก็ทีมงานโอ้ ทุกคนก็จะอ้างทุกคนก็ถือพ็อกซี่หมดทุกคนก็รับมอบฉันทะหมด
อำนาจเต็ม
ไม่รู้มันก็ข่มกันไม่ลงมองหน้าไปมองหน้ากันมา
อำนาจเต็มสายตรงตัวเอง
พูดกันไปแล้วก็อย่าโกรธนะ หมอชลน่านกับเลขาพรรคเลขาประเสริฐ ก็ไม่ได้ powerful จริงๆ
อืม
คณะกรรมการ ของพรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้ powerful จริงๆ ถูกไหม
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ดังนั้นดังนั้น ผมจึงบอกว่าเพื่อไทยวันนี้เขาอยู่บนทาง สองสามแพร่ง เขาอยู่ในจุดของการเปลี่ยนผ่าน ถ้าสถานการณ์มาถึงจุดที่ต้องเปลี่ยนผ่านถ้าเขาไม่เปลี่ยนและเขาไม่ผ่านเขายังย่ำอยู่กับที่ทั้งทั้งที่สถานการณ์มันมันมันบีบบังคับมันนำไปแล้ว ประชาชนหรือสังคมมันเดินก้าวล้ำไปแล้ว ถ้ายังล้าหลังประชาชนถ้ายังเดินตามประชาชน ไม่สามารถยืนให้ เดินให้ทันประชาชนเขาก็เหนื่อย แต่ขณะเดียวกันในการเปลี่ยนผ่านใครล่ะ
อืม
จะเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงใน พรรคเพื่อไทย
อืม
บอกมาสิใคร
เห็นไหม
เห็นไหมล่ะ
เห็นไหมมองเห็นไหมตอนเนี้ยอืม
ไม่มี ไม่มี คุณทักษิณกับหญิงอ้อเองก็สารวนอยู่กับปัญหาชีวิตเฉพาะตัวเฉพาะตัว
อืมมันก็เยอะอ่ะ
คือขนาดนี้เขาคิดกันอยู่แค่อย่างเดียวก็คือเออมันมีแค่สองวาระวาระที่หนึ่งคือทักษิณจะกลับบ้าน จังหวัดไหนดีว่าบนบนบริบทไหนดีว่าคุยกับใครดีว่าจบยังไงดีว่า อีกเรื่องหนึ่งที่ตีคู่กันมาก็คือจังหวะก้าวทางการเมืองต่อไปของของพรรคเพื่อไทยเขาไม่ได้คิดถึงเรื่องการรีแบรนด์วันนี้เขาคิดอยู่อย่างเดียว
อืม
เขาจะเข้าสู่อำนาจรัฐอย่างไร
ใช่อันดับแรกเข้าสู่อำนาจรัฐอันที่สองค่อยมาคิดเรื่องนี้
เขาคิด เขาคิดว่าเขาจะต้องเป็นรัฐบาลให้ได้ต้องเป็นรัฐบาลให้สำเร็จ
อันนี้โจทย์หนึ่ง
เป็นโจทย์ยากเป็นโจทย์ใหญ่เป็นโจทย์เฉพาะเป็นโจทย์
ใช่ สำคัญมาก
อันสูงสุดคือขณะนี้เขามีสองโจทย์
อันนี้ธงไม่เปลี่ยนแปลงเออ
โจทย์ทักษิณกลับบ้าน เเขามีสองโจทย์ขณะนี้คือทักษิณกลับบ้านแล้วก็
เป็นรัฐบาล
เข้าสู่อำนาจรัฐเป็นรัฐบาลให้ได้เขาคิดอยู่สองอย่างดังนั้นอย่าไปถามเรื่องรีแบรนด์อย่าไปถามเรื่องเปลี่ยนผ่านอย่าไปถามว่าใครจะเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง
เอาง่ายๆเดี๋ยวค่อยคิดหลังจากให้ไปเป็นรัฐบาลอยู่ในอำนาจก่อน
เดี๋ยวค่อยคิด ไอ้สองโจทย์เนี่ยเคลียร์ชัดเจนอยู่แล้วค่อยว่ากันอีกที แต่พูดก็พูดเถอะ ถ้า ถ้า ถ้าจันทร์ส่องหล้าถ้าชินวัตรเขาไม่วางมือจริงๆนะ
อืม
ถ้าเขาไม่ปล่อยมือจริงๆนะ
เขาก็ไม่ปล่อยอ่ะ
และถ้าเขายังเอา agenda เฉพาะตัวเข้ามาปั่นกับมาปนกับ agenda ของพรรคนะมันก็เปลี่ยนผ่านมันก็โคตรยากเลย
เปลี่ยนผ่านยากหลุดไม่พ้นใช้คำเดียวอ่ะมันหลุดไม่พ้นก็จะอยู่ในวังวนแบบนี้แหละ
ยาก เออ
ถูกไหม
อ่ะต่อต่อ
เออ
ต่อ
มีคนบอกว่า พี่เล็กพี่เล็กน่าจะเป็นพี่เล็กวาสนานานุ่วมบอกว่าอดีตบิ๊กทหารคนดังเป็นคนจัดการหาสนามบินให้ทักษิณลง ไม่แปลกใจหรอกรู้ด้วยนะว่าคุณก็หมายถึงใครบิ๊กทหารคนไหนหรืออดีตบิ๊กทหารคนไหนจัดการอะไรอย่างไร ใช่ไหม
คือคนที่ไปขันอาสาคุณทักษิณกับไปขันอาสาหญิงอ้อ มีมากกว่าหนึ่งคน
อืมแล้วทหารไหมหรือไม่ใช่ทหารก็มี
ทหารก็มี
ไม่ใช่ทหารอืม
ทหารทหารน่ะเป็นตัวหลัก
อ่า
ทหารน่ะเป็นตัวหลักทหารเป็นตัวหลัก
แล้วเป็นทหารคนเดียวกันไหม
และไม่ใช่มีแค่คนเดียวทุกคนวิ่งเข้าหาหมด
อืม
เดาสิทำไมถึงวิ่งเข้าหา
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ อะไรอ่ะอะไรหนาเหรอ อะไร
หน้าหนามั้ง
<laughs> โอ้ยใจร้าย
อ้าวต่อ
ใจร้ายพูดอย่างนี้ไม่ได้
หมายถึงหมาแก่หน้าหนา เอ่อแตกยาก
อืม
หนาหน้าของหมาแก่เนี่ยมันหนาแตกยากหน้าแตกยากหมาแก่